กระดูกนี่มันหอมมากเลยล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
นี่มันกระดูกของฉันนะ
ว้าวบ้านหลังเนี้ยมันเจ๋งมากเลยอะ
นี่มันบ้านของฉันต่างหากแล้ว
ฉันไม่ยอมยกบ้านหลังนี้ให้นายหรอกนะ
งั้นก็คงจะไม่มีใครได้มันไปหรอกนะ
เย้ยนายนี่มันแสบจริงๆเลยอะ
คิดถึงฉันไหมล่ะจ๊ะเจ้าพวกขี้แพ้
ดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยกำลังจะตกอยู่ในอันตรายนะ ฉันไม่ยอมทิ้งใครไว้หรอกนะ เร็วเข้าฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ย เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมทุกอย่างมันเรืองแสงแบบนี้ล่ะ โอ้ไม่นะนี่ฉันเป็นอะไรกันเนี่ยนี่มันสวยมากเลยอะนี่มันเป็นความผิดของเธอเลยล่ะยินดีเสมอเลยละจ้า
ตอนนี้เธอก็เหมือนกับพวกเราแล้วล่ะ
เหมือนกับนายงั้นเหรอ โอ้มันก็น่าสนใจอยู่นะ
ฉันชอบมันมากเลยรีบไปเลยนะจ๊ะไฟจ๋า
เครื่องสำอางของฉัน แล้วเธอจะต้องเสียใจ ตอนนี้พวกเราคงจะไม่มีบ้านอยู่แล้วล่ะ
มันเป็นความผิดของเธอเลยอ่ะ ฉันไม่เกี่ยวหรอกนะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้วยังไงพวกเราก็มีพลังพิเศษอยู่แล้วนี่นา ว้าวไหนมาลองดูหน่อยสิ มัน work ด้วยล่ะเธอก็เรียนรู้ได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยล่ะ
ฉันก็อยากได้บ้านแบบนั้นเหมือนกันนะ
ว่าแต่มันใช้ยังไงกันเนี่ย โอเคไหนมาลองดูหน่อยดีกว่า นี่แหละไฟของพวกเรา
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวไหนก็รู้เองแหละ
ฉันว่านี่มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะนี่มันสวยมากเลยล่ะไหนมาดูหน่อยสินี่เธอจะไปไหนกันเนี่ยพวกเราก็แค่อยากจะเห็นเองนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราเลยล่ะ เห็นแก่ตัวจริงๆเลยอะ พวกเราอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนั้นนะ
ฉันว่ามันจะต้องมีอะไรแน่เลย อ่ามีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ หืม ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่านี่มันเป็นฝีมือใคร มันจะต้องเป็นฝีมือของเจ้าหมาน้อยแน่เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ นี่แหละผู้ก่อเหตุของพวกเรา เธอต้องโดนจับแน่นอน
ว้าว เจ๋งไปเลยอะ ธรรมดามากเลยล่ะ ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปพักผ่อนในบ้านของฉันหน่อยแล้ว นี่มันเพิ่งจะเริ่มเองนะ นี่มันแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย ฉันแค่อยากจะอัปเกรดมันนิดหน่อยนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันแค่อยากจะทำให้เธอมีความสุขนะ ขอบคุณมากเลยนะ
นี่เธอจะมาช่วยฉันไหมเนี่ย
ฉันเบื่อกับน้ำพวกนั้นแล้วล่ะ นี่ฉันทำอะไรลงไปนะ เฮ้ย พวกเราจะต้องตายแน่เลยอะ
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ พวกเราไม่เป็นไรหรอกแน่ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ว่าแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
ทำไมจะต้องมากอดกันด้วยนะ
นี่นายเป็นใครกันเนี่ย
เจ้าหน้าที่พิเศษผู้ที่จะมาจับสัตว์ดุร้ายไงจ๊ะ
พวกเราดุขนาดนั้นเลยเหรอ
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎนะจ๊ะ ตอนนี้ผู้ก่อเหตุคงจะต้องถูกจับแล้วล่ะ
นี่นายหมายความว่าอะไรกันเนี่ย
อ๋อ นี่มันร้อนมากเลย ฉันไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ
ใช่แล้วล่ะ เธอนี่ไม่เคยสนใจอะไรเลยล่ะ หลังจากผ่านเรื่องเครียดๆพวกนั้นมา ฉันว่าฉันจะต้องไปพักก่อนแล้วล่ะ
จริงด้วยอ่ะ
นี่มันไม่เห็นจะสบายตรงไหนเลยล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องคิดออกแน่นอน แค่นี้ก็เรียบร้อย เอามือออกมาได้เลย ในนี้มันไม่มีอะไรหรอกนะจ๊ะ เธอนี่มันนักมายากลตัวจริงเลยล่ะ อดทนหน่อยนะ อีกไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ธรรมดามากเลยล่ะ แบบนั้นฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ โอ้มันลึกกึกเกยฉันว่าเธอคงจะเล่นมายากลไม่เป็นหรอกนะฉันเกือบจะทำได้อยู่แล้วเชียว เรียบร้อย นี่มันสบายมากเลยล่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไง
แบบนี้ฉันคงจะหายใจไม่ออกหรอกนะ
อุ๊ปส์ฉันเกือบจะลืมไปเลยล่ะ
แบบนี้ละ perfect เลย
นี่มันน่าเบื่อมากเลยล่ะ ฉันรู้แล้ว ตื่นก่อนนะจ๊ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาเพิ่มสีสันให้มันกันหน่อยแล้ว ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ นี่มันสวยมากเลย นี่แหละปราสาทของพวกเรา
อืม
เออน้ำงั้นเหรอ วิธีนี้ดีกว่าเยอะเลยล่ะ
ฉันเริ่มจะกลัวแล้วอ่ะ
อีกไม่นานก็เสร็จแล้วล่ะ มาเร็ว นี่มันสวยมากเลยล่ะ
ฉันจะกลัวไปทำไมกันนะ นี่มันเจ๋งมากเลยอ่ะ
จริงๆแล้วมันก็ออกมาดูดีอยู่นะ ฉันเริ่มจะหิวน้ำแล้วล่ะ ฉันว่าชามใบนี้มันน่าจะช่วยได้แน่นอน ถึงเวลาไปเปลี่ยนชุดกันแล้ว Oh no. ว่าแต่ฉันดูเป็นยังไงบ้างนะฉันไม่เคยชอบสีฟ้าเลยล่ะ
ฉันเริ่มจะหิวแล้วล่ะ
นี่ไงจ๊ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย น้องหมากินอาหารแบบนี้ไม่ได้หรอกนะแล้วจะให้เขากินอะไรล่ะ อาหารสำหรับน้องหมาไงล่ะ ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอกนะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ นายจะกินทั้งที่มันเย็นๆแบบนี้น่ะเหรอ
อิวเธอทำทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเอาอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะจ๊ะ
เย้ สุดท้ายฉันก็ได้กินอาหารจริงๆสักที
ท่าทางฉันจะเข้าใจผิดไปหน่อยนะ ตอนนี้พวกเราเป็นเพื่อนกันได้หรือยังนะ
มีความสุขกันมากไหมจ๊ะเจ้าอาชญากร
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย นายไม่เคยจำบ้างหรือไงนะ
ออกไปอย่างนี้เลยนะ
แบบนี้มันดูไม่ค่อยเข้าท่าเลยล่ะ นายอยากโดนเองนะ
แบบนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ นี่เธออยู่ไหนกันเนี่ย เจ้าตัวแสบโอ้ไม่นะ ฉันไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุกหรอกนะ
จริงๆแล้วพวกเราก็มีพลังเหมือนกันนะ
โอ้ฉันกลัวมากเลยอะ
แล้วแบบนี้ล่ะจ๊ะ
เฮ้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ของขวัญของนายนะจ๊ะ โดนนี่ไปเลย ฉันเบื่อกับเธอเต็มทนแล้วนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
พวกเราชนะแล้วล่ะ ท่าทางเขาจะกลัวมากเลยนะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะจ๊ะ โอ้ไม่นะ บ้านของฉันพังหมดเลยอะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ พวกเราจะต้องจัดการได้แน่นอน งั้นพวกเรามาทำบ้านจิ๋วกันหน่อยดีกว่า ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ นี่แหละมุมของเธอ นี่มันเป็นบ้านที่เจ๋งมากเลยอะยังไงพวกเราก็ต้องเจ๋งกว่าอยู่แล้วล่ะ ฉันจะต้องทำให้มันสวยกว่านี้หน่อยแล้วล่ะ โอ๊ย เจ็บมากเลยอะ ท่าทางฉันจะถูกเสี้ยนตำแล้วอะ แล้วพวกเราจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยล่ะ นี่มันแย่สุดๆเลยอะ
น่าสงสารมากเลยอ่ะ
ฉันเอาชุดปฐมพยาบาลมาแล้วล่ะ เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์เพื่อให้เราเปิดกล่องใบนี้หน่อยนะ มาช่วยพวกเรากันหน่อยนะ ออกเร็วสิ พวกเรามีเวลาไม่มากหรอกนะ ออกแล้วล่ะ โอ้ยโล่งอก ขอบคุณที่มาช่วยกันนะ พวกเธอเนี่ยเจ๋งมากเลยล่ะ ตอนนี้ก็มาทำแผลกันได้แล้ว มันไม่เห็นจะเจ็บตรงไหนเลยอะขอบคุณมากเลยนะ แล้วคราวหลังอย่ามาทำน้องหมาฉันเจ็บอีกล่ะ อย่าทำลายมันเลยนะ พวกเราจะต้องมาทาสีมันกันหน่อยแล้วล่ะ เสร็จแล้ว ใช่ แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ บัลเลรีน่าคาปูชิน่าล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 าเฮ้ยทำอะไรของเธอเนี่ยพอได้แล้วล่ะ โอเคงั้นก็ตามใจ เฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเลิกเต้นได้หรือยังล่ะ หยุดเลยนะอย่าทำแบบนั้นนะ มาแลกกันนะ ว้าว ฉันฝันถึงรองเท้าแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ดูสิว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะ
พวกเราต้องลองใช้มันหน่อยแล้ว
จริงด้วยอ่ะงั้นพวกเรามาโพสท่ากันหน่อยดีกว่า เธอชอบมันไหมจ๊ะ
มันดูพิเศษสุดๆเลยอ่ะเจ้าตัวน้อยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไม่มีใครชอบท่าเต้นของฉันเลยเหรอ อย่างน้อยก็สนุกกับมันหน่อยสิ
สปีจูนิโรโกรูบิโรสปีจูนิโรโกรูบิโร
นั่นมันใครกันน่ะใครนะ
ก็ไอดอลของเธอไงสปีจูนิโรโกรูบิโรไงจ๊ะ
ว้าวฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยนะคะฉันก็เป็นแฟนของคุณเหมือนกันค่ะ
อิวน้องพิราบกันเหรออุ๊ยตายแล้ว
ฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะเซ็นให้ฉันด้วยสิ นกพิราบตัวเนี้ยมันน่าสงสัยมากเลยล่ะ
ท่าทางจะหลอกพวกเขาได้แล้วล่ะ ฉันนี่แหละตุ้งตุ้งตุ้งซะฮู
โอ้ไม่นะถ้าทางพวกเราจะตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะ
แล้วนายจะไปหวังอะไรกับนกพิราบตัวนั้นกันนะฉันเกลียดสัตว์พวกนี้มากเลยฉันกลัวมากเลยอ่ะ
นายจะไปไหนน่ะ ไม่ต้องมาแกล้งเพื่อนของฉันแบบนั้นเลยนะ โชว์ให้เขาดูหน่อยสิ ถึงเวลามากำหนดอาณาเขตกันหน่อยแล้ว
อิวน่าขยะแขยงมากเลย
เห็นไหมนี่แหละนักสู้ของฉันน่ะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง
แน่จริงก็ลองดูสิ
ใจเย็นก่อนนะฉันยอมแพ้แล้วล่ะ อย่าใช้ความรุนแรงเลยนะ
แล้วอย่าลืมกลับมาอีกล่ะจ๊ะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะ ขอบคุณที่ช่วยของพวกนี้ต่างหากแล้ว ฉันอยากจะลองรองเท้าคู่ใหม่มากเลยล่ะ อิ๋วนี่มันอะไรกันเนี่ย
โทษทีนะมันจะต้องเป็นอุบัติเหตุแน่เลย
นายทำแบบนั้นทำไมกันน่ะ
เมื่อกี้ฉันกลัวมากเลยแต่ตอนนี้ฉันหายแล้วล่ะ
ถึงเวลาที่จะต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้มันหน่อยแล้วล่ะ เก่งมากเลย ท่าทางมันจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเธอชอบมันไหมล่ะ เยี่ยมไปเลยอะแต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนะ
หรือว่าจะเป็นกระโปรงแบบนั้นกันนะ
จริงด้วยอะ มาตามหามันกันเลยดีกว่า
ระวังหน่อยนะ
ไม่เห็นจะมีอันไหนเหมาะเลยอะ
นั่นมันใครกันแน่
ฉันว่าบาเลรีน่าสองตัวมันน่าจะเยอะเกินไปหน่อยนะ จริงๆแล้วเธอก็ทำได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปโชว์กันหน่อยแล้วล่ะ อ๋อจริงด้วยฉันลืมไปเลยล่ะ เดี๋ยวฉันยังไปไม่ได้หรอกนะ ฉันจะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของฉันก่อนนะ สงสัยจะต้องไปหางานอื่นแล้วล่ะ เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ งั้นฉันเอาด้วย แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
ฉันชอบมันมากเลย
นี่มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นกันหน่อยดีกว่า
มาละ
โอ้ของเล่นเต็มไปหมดเลยล่ะ ขอฉันบ้างสิ ก็เอาไปสิ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกเรามาทำของเล่นพวกนี้กันหน่อยดีกว่า เสร็จแล้ว พวกเราก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่นี่มันไม่ใช่ของพวกเราหรอกนะ เย้ยนั่นมันของเล่นของพวกเรานะ งั้นก็เข้ามาเอาไปสิ นี่มันของน้องแมวไม่ใช่หรอ ใช่ ฉันก็พยายามทำตัวดีๆอยู่นะ โทษทีนะ ไม่เป็นไร พวกเรายังเหลืออีกเยอะเลยล่ะ แหม งั้นพวกเราไปเล่นกันหน่อยนะ
ตอนนี้ฉันไม่อยากเล่นหรอกนะ
ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาทำของตกแต่งกันหน่อยแล้ว งั้นแขวนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
นี่มันสวยมากเลย
ไหน ข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ งั้นพวกเรามาดูอันนี้กันหน่อยนะ โอ้โอ ใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ ได้ไม่มีปัญหา นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการหรอกนะ เฮ้ย นี่มันปุ่มอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยเองนะจ๊ะ เรื่องนี้มันง่ายมากเลย นี่มันไม่ใช่ของเธอหรอกนะ มันเป็นของสำหรับบ้านของพวกเราต่างหากแล้ว มันดูดีมากเลยล่ะ เฮ้ย ฉันจะต้องเข้าไปข้างในหน่อยแล้ว แต่ขาของเธอเปื้อนอยู่นะจ๊ะ ถึงเวลามาอาบน้ำกันหน่อยแล้วล่ะ เธอจะต้องสะอาดมากแน่นอน ฉันหอมมากเลยล่ะ
ฉันคงจะไม่มีปัญหาแบบนี้หรอกนะ
โอ้อีกไม่นานก็คงจะมีเหมือนกันแล้วล่ะจ้า
โอ้ไม่นะไม่เอาน้ำแบบนั้นนะ
นี่มันจะต้องตลกมากแน่นอน มันไม่เห็นจะตลกตรงไหนเลยอะน้องแมวส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยชอบอาบน้ำหรอกนะ นายนี่มันจริงๆเลยอะไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเอง ตอนเนี้ยฉันไปได้หรือยังอะแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ไปได้แล้วล่ะ สุดท้ายก็ไปได้สักที เห็นนั่นไหมอะแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย รอดูไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่มันอะไรกันนะมันจะต้องแบบนี้สิ เป็นยังไงบ้างอะ มันดูดีมากเลยล่ะ บ้านของพวกเราสวยขึ้นเยอะเลยนะ แล้วแบบนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ ธรรมดามากเลยล่ะ จริงๆแล้วมันดูดีมากเลยนะ
จริงด้วย นี่แหละบ้านของฉัน
งั้นพวกเรามาฉลองกันด้วยโดนัทแบบนี้กันหน่อยดีกว่า ฉันก็อยากได้โดนัทเหมือนกันนะ
ไม่เห็นจะน่าฉลองตรงไหนเลย ในนี้มันไม่เห็นจะสบายตรงไหนเลยอะ
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ พวกเราจะต้องคิดออกแน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งปันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ เฮ้ย แล้วโดนัทวิเศษของฉันอยู่ไหนกันเนี่ย
ฉันยังไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะ
บอกกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าใครเป็นคนเอาโดนัทของพวกเราไปนะพวกเขาอยู่ไหนกันเนี่ย ทำไมฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ เฮ้ย ส่งมานี่เลยล่ะ อยากจะชิมหน่อยไหมจ๊ะ เร็วๆหน่อยก็ดีนะ นี่มันไม่ใช่ของเธอหรอกนะ ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ อิ๋วนั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่ของเธอหรอกนะทำไมทุกคนดู perfect กันจังเลยอะ ตอนนี้เธอจะต้องสบายมากแน่นอน
เจ๋งไปเลย
ธรรมดามากเลยล่ะ ว่าแต่เธอต้องการอะไรเหรอจ๊ะ ฉันก็อยากได้เตียงแบบนั้นเหมือนกันนะ แล้วพวกเราจะไปหามาจากที่ไหนล่ะ งั้นพวกเราลองสั่งมาดูดีไหม จริงด้วยอ่ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ ของมาส่งแล้วค่ะ นี่ราคา500เหรียญนะคะ แล้วฉันจะไปหา500เหรียญมาจากไหนกันเนี่ย ลองดูในกระเป๋าของเธอสิ จริงด้วยอ่ะ แล้วพวกเราจะทำยังไงกับเตียงอันนี้ดีเนี่ย ลองใส่เข้าไปในบ้านของฉันก็ได้นะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ นี่มันสบายมากเลยอะ ถ้าเธอไม่มีฉันเธอจะทำยังไงกันเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะได้กินข้าวสักทีอะแล้วฉันจะไปหาอาหารมาจากไหนดีเนี่ย ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เลิกคิดไปได้เลยล่ะ นั่นมันอาหารแมวนะจ๊ะ อาหารแมวงั้นเหรอ แบแบแบนี่แหละมื้อเที่ยงของพวกเรา
แต่ฉันยังไม่มีชามเลยอ่ะ
ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้ด้วยนะจ๊ะ
ในนี้มันมีอะไรกันเนี่ย
นี่ของนายนะ เต็มที่ไปเลยล่ะ
ขอบคุณมากเลย นี่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อ้าวนั่นมันอะไรกันเนี่ย มันก็หนักอยู่เหมือนกันนะ นี่มันชามข้าวของน้องหมางั้นเหรอ เจ๋งไปเลยล่ะ แต่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีนะ นี่ของขวัญของพวกเธอนะ ขอบคุณมากเลย สัตว์เลี้ยงจะต้องได้กินข้าวตรงเวลาด้วยนะจ๊ะ แบบนี้ฉันจะต้องหายใจไม่ออกแน่เลยอะสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ มาเปิดของขวัญกันดีกว่า
เธอต้องชอบมันมากแน่นอน <laughs>
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่มันเจ้าปีศาจปลาฉลามนี่นะทำไมหัวของเธอกลายเป็นถ้วยแบบนั้นล่ะสัตว์ประหลาดหนีเร็ว
เออ
นี่มันของใครกันนะเดี๋ยวฉันจะต้องไปตามหาพวกเขาหน่อยแล้ว ฉันอยากจะกลับไปเป็นมนุษย์มากเลยล่ะ ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาใช้ไม้กระทากันหน่อยแล้ว ว่าแต่พวกเราจะต้องไปหามาจากไหนกันนะนี่แหละแผนที่สมบัติของพวกเรา ฉันเก่งเรื่องการอ่านแผนที่มากเลยนะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องไปจับตัวบาเลริน่าคาปูชิน่าและทาราเลโลทาราล่ากันหน่อยแล้ว <laughs> อันนี้มันไม่มีป้ายงั้นเหรอ ว่าแต่เขาชื่ออะไรกันเนี่ย ฉันลืมไปแล้วอ่ะ บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง character นี้ก็ชื่ออะไรหรอครับ
Uh-huh.
พวกเขาพยายามกลับไปเป็นมนุษย์งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะต้องไปอยู่พวกเขาหน่อยแล้ว
ถึงเวลาไปตามหาของพวกนี้กันหน่อยแล้ว นี่พวกเรามาถูกที่หรือเปล่าเนี่ย เย้ยสัตว์ประหลาด
Hmm.
เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเองนะ
ว่าไงจ๊ะ
ลาบูบูงั้นเหรอ
ช่วยด้วย นี่มันคันมากเลยอ่ะขนาดตอนนอนฉันยังคันเลยนะ
เธอเคยเห็นนี่ไหมอะ
ถ้าเธอมาช่วยฉัน เดี๋ยวฉันจะหาของพวกนี้ให้เธอเอง
มาเช็ดกันหน่อยดีกว่า เธอจะต้องมีหมัดแน่เลยล่ะ ถึงเวลามาจัดการพวกมันกันหน่อยแล้ว
มาหาเพื่อนให้เธอกันหน่อยดีกว่า ท่าทางมันจะแย่กว่าเดิมอีกอ่ะ
ดูแล้วเรียนรู้ไว้นะจ๊ะ นี่แหละวิธีการกำจัดเจ้าตัวแสบ รีบปัดมันออกไปดีเลยนะ ก็ได้ก็ได้
เธอช่วยฉันได้เยอะเลยอ่ะ นี่ไง ของที่พวกเธอกำลังตามหาอยู่แน่
สุดท้ายก็เจอสักที ฉันนี่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ ฉันก็เจ๋งเหมือนกันนะ ไม่จริงหรอกนะ
เธอทำพวกเขาทำได้แล้วล่ะ ฉันไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ
สุดท้ายก็มาถึงสักที นี่เธอร้องไห้ทำไมกันเนี่ย เธอโอเคหรือเปล่า เธอเห็นของพวกนี้บ้างไหมอะ ฉันร้องไห้เพราะว่าฉันขี้เหร่นะสิ เธอเคยเห็นของพวกนี้บ้างไหม โอ้เห็นสิ นี่ไงจ๊ะ ถ้าเธอทำให้ฉันสวยขึ้นได้ เดี๋ยวฉันจะยกให้เธอเอง ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาแปลงโฉมกันหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้เธอจะต้องดูดีมากแน่นอน นี่มันฉันงั้นเหรอ ส่งของพวกนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ท่าทางมันจะแย่กว่าเดิมอีกอะรีบมาขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ
Hmm.
โอเค ขอโทษทีนะ โชคดีนะที่ฉันเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะ
Uh-huh.
โชคดีนะที่ฉันเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะจ๊ะ ว่าแต่เธอมีกระเป๋าเครื่องสำอางบ้างไหมอะจ๊ะ จริงด้วย เธอนี่มันอัจฉริยะสุดๆเลยล่ะ
Oh.
โอ้ว้าว
Oh, wow.
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
Hmm.
โอ้แล้วชุดของฉันล่ะ อะไรกันเนี่ย ถึงเวลามาทำชุดใหม่ให้คิตตี้กันหน่อยแล้ว ฉันไม่ยอมทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ งั้นก็ได้ แค่นี้ก็เรียบร้อย ว้าว ตอนนี้ฉันดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ สวยสุดๆเลยล่ะ ต้องขอบคุณเครื่องสำอางของฉันเลยนะ ไม่นะ ต้องขอบคุณชุดของฉันต่างหากแล้ว มันน่าจะขึ้นอยู่กับความมั่นใจมากกว่านะ ขอบคุณที่มาช่วยกันนะ นี่ของเธอนะจ๊ะ
Oh.
หลับไปเลยนะ ตอนนี้คงจะไม่มีใครมากวนแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย พวกเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แน่นอน
พวกเรามาแล้วล่ะ 1 2 3ว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ ขอบคุณมากเลย ส่งมานี่เลยล่ะ